ชุมชนน่าอยู่ มีครูของเรา เฝ้าสอนเด็กให้ใฝ่เล่าเรียนดี วันนี้ตำรวจช่วยตรวจท้องที่ ทุกวันยินดี ไม่มีโจรเอ๋ย สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอูมนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เด็กๆ ได้ฟังคำคล้องจองกับคุณครูอูมไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ไหนเด็กๆ ลองตอบคุณครูสิคะ ว่าในคำคล้องจองของคุณครูนั้นเกี่ยวกับอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับชุมชนของเรานั่นเองค่ะ และวันนี้คุณครูอูมก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้หน่วยชุมชนน่าอยู่กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปรู้จักชื่อของชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชนกันก่อนนะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อของชุมชนนะคะ บ้าน House วัด Mosque ตลาด Market โรงพยาบาล Hospital สถานีตำรวจ Police เด็กๆ อย่าลืมท่องคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูความสำคัญของสถานที่ต่างๆ ในชุมชนกันนะคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัย ให้ความอบอุ่นแก่คนในครอบครัว วัด เป็นสถานที่ทำบุญ ทำกิจกรรมต่างๆ ทางศาสนา ตลาด เป็นสถานที่สำหรับซื้อของ ขายของสำหรับแม่ค้า โรงพยาบาล เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วย คอยให้คำปรึกษาแนะนำอาการป่วยต่างๆ ของชาวบ้านค่ะ โรงพักหรือสถานีตำรวจ เป็นสถานที่ไว้จับผู้ร้าย โจร หรือผู้ที่กระทำความผิดนั่นเองค่ะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆ อยากให้ชุมชนของเราน่าอยู่มากขึ้น เราต้องคอยช่วยเหลือสอดส่องดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชนนะคะ อย่างเช่น การรักษาความสะอาดในชุมชนของเรา คือการเก็บขยะช่วยเหลือกันดูแล การพูดจาไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในชุมชน เพียงเท่านี้ชุมชนของเราก็จะน่าอยู่มากขึ้น เด็กๆต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ กับสาระดีๆ ที่คุณครูนำมามอบให้เด็กๆ ชมกันในวันนี้ค่ะ แล้วครั้งหน้าคุณครูอูมจะมีสาระดีๆ อะไรมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันอีก รอชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย